วันนี้ BennySz ขอเสนอเทคนิคลับที่ไม่ลับอีกต่อไปคัมภีร์การเป็นสุลต่านง่ายๆด้วยงบน้อยสุดๆ นี่เลยร้าน Maru Shop ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox ที่ผมนั้นไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และระบบ VIP แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ มากมายที่จะทำให้คุณนั้นประหยัดเงินได้ระดับ ultimate ใช้บริการได้แล้ววันนี้ทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์ เอะโย สวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางตูดทุกๆคนทุกๆท่านนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Wheel Drawing Obby ใช่แล้วครับ ผมกลับมาเล่นแมป Obby ในรอบไม่รู้กี่เดือนนะ แต่คลิปนี้ถือว่าน่าเสียดายครับ เพราะว่าปกติถ้าเกิดผมจะเล่น Obby เนี่ยจะต้องเล่นกับทีมงานใช่ไหมแต่วันนี้บังเอิญว่าทีมงานผมนั้นไม่ว่างกันนะครับ ผมก็เลยต้องมาโซโล่ แต่ความพิเศษของเจ้าแมป Obby นี้นะครับพิเศษกว่าแมปอื่นๆครับถ้าเกิดแมป Obby อื่นๆเนี่ยเราจะต้องกระโดดข้ามนู่นข้ามนี่ด้วยตัวเราเองครับแต่วันนี้เนี่ยเราต้องเอาชีวิตรอดด้วยการวาดล้อใช่แล้วท่านผู้ชมฮะเราจะต้องวาดล้อให้ดีที่สุดเช่น คุณผู้หญิงคนนี้ที่เขาวาดลอกมาทรงแปลกๆมากเลย ใช่แล้วท่านผู้ชมฮะในคลิปนี้คุณอาจจะได้เห็นความสามารถพิเศษในการวาดภาพระดับ ultimate ของผมก็เป็นได้นะครับ คุณอาจจะไม่รู้ว่าผมนั้นวาดภาพเก่งมาก ไม่ท่านผู้ชมผมโม้ไปงั้นแหละผมวาดภาพได้กระจอกมากๆครับแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าคนที่วาดภาพกระจอกอย่างผมเนี่ยจะสามารถวาดล้อที่ perfect แล้วก็สามารถที่จะตะลุยด่าน obby ได้ไกลแค่ไหนนะครับซึ่งเจ้า map นี้นะครับมีทั้งหมด 80 ด่าน ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสามารถไปถึงด่านที่ 80 ได้หรือเปล่านะครับเข้าเกมมาเนี่ยเขาก็จะให้เรานั้นดีไซน์ล้อที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับซึ่งมันมีข้อแม้ว่าคุณจะต้องใช้ไม่เกิน 40 point ตรงนี้ ซึ่ง 40 point ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันนับจากอะไร ถ้าเกิดผมขีดแบบนี้มันก็ลดไป7 point แล้วอะ ลดเยอะอยู่นะ ซึ่งแน่นอนครับว่าผมเนี่ยระดับวิศวกร ซึ่งแน่นอนครับว่าผมเนี่ยระดับวิศวกรยานยนต์นะครับ เราจะต้องดีไซน์อะไรที่มันไปได้ถึงฝั่งฝันโดยปลอดภัย เราจะเริ่มจากอะไรที่มันคลาสสิกอาทิเช่น วงกลมดีไหม โอ้ไม่ถึงเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ วงกลม point ตรงนี้คือในเรื่องของสีครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ เลือกสีอื่นได้ถ้าเกิดคุณจ่ายเงินสรุปแล้วก็คือผมต้อง <laughs> เล่นสายฟรีไปก่อนสินะ โอเค ประมาณนี้แล้วก็กดเดินตรงนี้เรียบร้อย ตอนนี้นะครับผมได้ล้อรถที่ทรงอานุภาพที่สุดเท่าที่จะดีไซน์ได้ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งมันดูง่อยมากๆเลย วิธีการเล่นของเจ้าแบบนี้ก็ง่ายนิดเดียวครับ ให้เรานั้นกดเดินหน้าไปเรื่อยๆ ด้วยล้อที่เราดีไซน์มาและนี่ stage ที่ 4 ครับผ่านอย่างง่ายดายว้าวว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีร่องมะละกาอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะหล่นได้ทุกเมื่อ แต่ก็เท่านั้นแหละฮะท่านผู้ชมมันค่อนข้างที่จะ easy มากเลย และดูเหมือนว่าด่านที่5เนี่ยจะสร้างปัญหาให้กับผมท่านผู้ชมฮะนั่นก็คือล้อผมนั้นเล็กเกินไป ไม่สามารถที่จะข้ามเจ้าแท่งม่วงๆตรงนี้ได้ ถ้าเกิดไม่สามารถที่จะข้ามตรงนี้ได้งั้นเหรอเราจะต้องดีไซน์ใหม่ เป็นรูปตัวกากบาทแบบนี้ ผมว่าอันนี้แหละ ที่สุด มาดูกันว่ามันจะ work หรือเปล่า <laughs> ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยมันควรที่จะ ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบแบบนี้ท่านผู้ชมฮะโอ้โห เดี๋ยวนะจะว่าไปแล้วเนี่ยผมก็มีหัววิศวกรอยู่พอสมควรนะครับและด่านที่7ครับเดี๋ยวนะต้องเล็งดีๆเล็งดีๆเล็งดีๆโอเคผ่านอย่างง่ายดายด่านที่8ตรงนี้สีแดงหมายความว่าอะไรอะเราโดนได้หรือไม่ได้แต่ผมก็ผ่านมาแล้วท่านผู้ชมฮะอย่างที่เรารู้กันครับว่ามีทั้งหมด80ด่านตอนนี้ผมมาด่านที่10เรียบร้อยผมรู้สึกว่าเจ้าแมปนี้มันจะง่ายเกินไปหน่อยไหมและเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะด้านล่างตรงนี้รู้สึกว่าจะมี rocket ซึ่งเราสามารถที่กดใช้งานได้แบบนี้ วู้ วู้ วู้อ่ะ เดี๋ยวนะอย่าบอกว่าเริ่มเกมใหม่ไม่เอาแบบนั้นนะเริ่มที่13โอเค <laughs> ผมนึกว่าถ้าเกิดตกลงไปแล้วมันจะเริ่มที่ด่านที่1เนี่ยอันนี้ไม่ไหวนะเดี๋ยวนะเขาให้ดีไซน์ล้อใหม่ด่านข้างหน้าเนี่ยดูแล้วจะมีความยากอยู่นิดหนึ่งเพราะฉะนั้นครับประมาณนี้ไหมเดี๋ยวนะมันแบบนี้ได้ด้วยเหรอโอเคลองดูซิว่ามันจะออกมาแบบไหน <laughs> เดี๋ยวออกมาแบบนี้เลยเหรอ อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ไม่ค่อยจะเหมือนสี่เหลี่ยมสักเท่าไหร่แต่ก็สามารถที่จะผ่านได้อย่างง่ายดายครับแต่ผมดูทรงแล้วเนี่ยล้อนี้น่าจะเป็นความผิดพลาดนะ มันสเปะสปะเลี้ยวซ้ายไปขวาเลี้ยวขวาไปซ้ายอะไรกันเนี่ยอุ้ยแล้วเดี๋ยวก่อนด่านนี้เป็นบันไดเหรอ rocket อีกรอบหนึ่งกดได้ไหมโอ้โอเคโอเค rocket กดฟรีและเรียบร้อยครับท่านผู้ชมฮะเป็นการผ่านด่านแล้วก็ตกด่านไปในเวลาเดียวกันและก็ทุกครั้งที่เราตกลงไปนะครับเราจะต้องดีไซน์ล้อใหม่ซึ่งก็แน่นอนครับว่าตอนนี้ผมต้องการที่จะดีไซน์ล้อใหม่มากๆล้อใหม่ที่มันควรจะเป็นด้านหน้าเนี่ยเป็นหนามนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ล้อที่มันออฟโรดพอสมควรหน่อยอาทิเช่นแบบนี้สามเหลี่ยมคือล้อสามเหลี่ยมเนี่ย What ได้เหรอ คือล้อสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะใช่แล้วท่านผู้ชมฮะผมติดกดในตัดได้ไหมโอเคกดในตัดได้สบายครับแบบนี้เอาจริงไหมผมว่าล้อสามเหลี่ยมเนี่ยคือความผิดพลาดยิ่งกว่าล้อสี่เหลี่ยมตะกี้นี่อีกใช่แล้วท่านผู้ชมฮะแต่เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มีการกระโดดได้ด้วยเหรอ กระโดด แล้วก็อยู่ที่เดิมครับสุดยอดไปเลยเอาล่ะผมต้องดีไซน์ใหม่ถ้าเกิดผมจะขีดตรงนี้ยาวๆทีเดียวล่ะมันได้หรือเปล่าอ่ะมันไม่ควรจะเป็นล้อด้วยซ้ำนะครับแต่โอ้ เดี๋ยวมันเกิดขึ้นแล้วท่านผู้ชมฮะ มันอารมณ์คล้ายๆกับหุ่นยนต์หมาเลยนะครับหุ่นยนต์หมาในสงครามเนี่ยมันจะทรงประมาณนี้เลยนะแต่มันน่าจะเท่กว่านี้ <laughs> แต่อันนี้มันดูแบบง่อยมากเลยอะประเด็นคือมันช้ามากเอาล่ะผมจะดีไซน์ใหม่เป็นนี่เลยกากบาทแป๊บหนึ่งนะประมาณนี้แล้วก็สรุปคือกลับมาที่กากบาทเหรอโอเคผมว่าไอ้กากบาทเนี่ยมันน่าจะไปได้แบบ perfect สุดแล้วนะครับมาดูกันเห็นไหมท่านผู้ชมฮะผมรู้สึกว่ามัน easy มากเลยพอกลายเป็นล้อรูปกากบาทเนี่ยเดี๋ยวก่อน What เฮ้ยโอเคได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ครับและข้างหน้ามีความขรุขระเล็กน้อยรู้สึกว่าไอ้เจ้าล้อกากบาทนี่มันจะง่ายดายมากเลยนะผมว่าเจ้าล้อกากบาทน่าจะเป็นล้อที่ OP ที่สุดในเกมนี้แล้วหรือเปล่าและตอนนี้ผมมาที่ด่านที่ 25 แล้วท่านผู้ชมฮะและถึงแม้ว่าเจ้า map นี้นะครับจะเป็น map แนววาดรูปแล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้แต่เจ้า map นี้ก็สามารถที่จะเทพทรูได้เช่นกันครับอาทิเช่นล้อใจแอนครับท่านผู้ชมฮะนี่คือล้อยักษ์ระดับใจแอนราคา150 Robux ผมคิดว่าก็น่าจะคุ้มค่าแหละนะเพราะฉะนั้นก็จัดมาก่อนเลยครับจังหวะนี้ซื้อเรียบร้อยและล้อผมมันจะใหญ่ขึ้นยังไงอ่ะดูเหมือนว่าจะต้อง reset แล้วก็เลือกใหม่ มันยังไซส์40เท่าเดิมอยู่เลยนะแล้วโอเคท่านผู้ชมฮะตอนนี้ล้อมันใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจนแล้วเดี๋ยวก่อนตรงนี้ผมจะผ่านได้ไหมเนี่ยไม่ได้เหรอ ดูเหมือนว่ายังไงก็ผ่านไม่ได้นะครับสำหรับตรงนี้ดูเหมือนว่าจะต้อง reset แล้วก็ทำให้ล้อมันเล็กลงนิดหนึ่งแต่เป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะเพราะว่าล้อสามเหลี่ยมเนี่ยน่าจะ OP ที่สุดแล้วนี่ไงท่านผู้ชมฮะ easy และกดไนตัสไปสักรอบหนึ่งโว้วด่านที่29อย่างง่ายดายคือมันมี80ด่านเนี่ยผมแทบจะจินตนาการไม่ออกเลยนะครับว่าด่านท้ายๆเนี่ยมันจะยากแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมาที่ด่าน30กว่าแล้วเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันยังง่ายอยู่เลยนะ
Our show called Explain That Gram, where we do a deep dive on our
และความเทพทรูยังไม่จบลงเท่านั้นท่านผู้ชมฮะเราสามารถที่จะซื้อล้อเพิ่มได้กลายเป็น6ล้ออย่างนั้นเหรออันนี้ก็คือกลายเป็นรถ6ล้อเลยโอเค200 Robux ครับลองซื้อมาซื้อแล้วจะกลายเป็น6ล้อเลยหรือเปล่า ลองเปลี่ยนบ้างดีไหมโอเคผมลองสามเหลี่ยมดู ซึ่งมัน <laughs> เดี๋ยวนะ ตอนนี้ feeling ไม่ต่างอะไรจากรถถังสักเท่าไหร่เลยแล้วก็กดไนตัสไปอีกรอบหนึ่งครับทำไมมัน easy ได้ขนาดนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าการที่ผมทำล้อตัวกากบาทหรือตัวสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะง่ายเกินไปหน่อยครับเราต้องท้าทายท่านผู้ชมนะในคลิปนี้ อาทิเช่นตัว I ล่ะ ในทางทฤษฎีแล้วล้อนี้ไม่น่าจะไปไหนได้นั่นไงเฮ้ยเดี๋ยวไปได้ด้วยเหรอ What <laughs> แต่มันบังคับไม่ได้ท่านผู้ชมมาและก็เรียบร้อยครับเอาละล้อตัว I ไม่สามารถที่จะผ่านด่านได้ครับท่านผู้ชมถ้าเป็นล้อเดี๋ยวนะผมอยากพิมพ์อักษรมากเลยอาทิเช่นล้อ XD เฮ้ยได้เหรอล้อ XD เดี๋ยว <laughs> ล้อ XD โอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วมันดูเหมือนจะใช้งานได้ด้วยนะ stage ที่40ครับด่านที่40ผมมาถึงเรียบร้อยตอนนี้ผมมาครึ่งทางท่านผู้ชมฮะและกดไนตัสอีกรอบหนึ่งได้ไหมคือถ้าเกิดผมกดไนตัสเนี่ยมันจะพุ่งไปไหนเลยหรือเปล่าลองกดดูและเรียบร้อยครับ ลองเป็นวงรีดีไหมโอเคเอาเป็นวงไม่ได้เหรอถ้าเกิดคูณ2มันสามารถคูณ2 color ได้นี่คูณ2 color ครับหรือว่าเพิ่มสีเข้าไปอีกราคา150 Robux อันนี้ผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับผมซื้อเรียบร้อยครับตอนนี้คือกลายเป็น80เรียบร้อย80เลยอย่างนั้นเหรอเราสามารถที่จะดีไซน์ได้เยอะพอสมควรเลยนะอาทิเช่นตัว B แล้วก็โอ้โหตัว B อุบาทมากแป๊บนึงนะ <laughs> ถ้าเกิดจะวาดคำว่าเบนนี่ลงไปเนี่ยน่าจะไม่ได้ วงลีแล้วกันตะกี้นี้เราวาดวงลีไม่เสร็จนะเรียบร้อยครับวงลีมาแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะ มันไม่ต่างอะไรจากรถถังสักเท่าไหร่เลยนะครับและนั่นแหละท่านผู้ชมฮะเอา control ครับเรียบร้อยด่านนี้มีความยากอยู่เล็กน้อยนะเนี่ยเอาล่ะผมขอใช้สูตรต้นตำรับนะครับในการขี้โกงตัวกากบาท <laughs> ผมว่าอันนี้ผ่านชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับมาเดี๋ยวนะมันยากขนาดนั้นเลยเหรอหุยเดี๋ยวโอเคผม reset แล้วก็กากบาทอันใหญ่ๆเลย มารอบนี้กากบาทแบบ perfect ครับดูซิว่าเราจะผ่านได้หรือไม่มันควรจะได้แหละ What เดี๋ยว ไม่ได้เหรอมันไม่ควรจะยากขนาดนี้สิหรือว่าผมควรที่จะกระโดดขึ้นมาก่อนกระโดดเรียบร้อยโอเคด่านนี้ต้องใช้ตัวช่วยนิดหน่อยครับและเดี๋ยวนะด่านนี้คืออะไรเนี่ย What เดี๋ยว <laughs> นะ ขอผ่านเข้าด่านก่อนโอเคด่านที่43นี่คือครึ่งทางแล้วเหรอเดี๋ยวนะ map นี้มันเล่นง่ายมากเลยท่านผู้ชมฮะดูเหมือนว่าจะเป็น map สายฟรีด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวนะท่านผู้ชมผมเจออะไรที่น่าสนใจครับ Ultimate Rocket Boost Ultimate เลยเหรอ80 Robux เองเหรอคือเราสามารถที่จะกดเจ้า Booster หรือว่าไนตัสได้แบบรัวๆในราคาแค่80 Robux เท่านั้นเอง ว้าวโอเคเดี๋ยวมาลองดูครับซึ่งผมจะวาดล้อแบบธรรมดาแล้วกันนะรอบนี้เอาล้อแบบวงกลมครับเพราะว่าผมต้องการที่จะผ่านด่านสุดท้ายให้ได้และถ้าเกิดผมกดเจ้า Ultimate มันไม่เชิงว่า Ultimate ท่านผู้ชมฮะแต่ว่ามันลดเวลาลงมานะครับแล้วก็ง่ายดายในการผ่านมากเดี๋ยวนะด่านที่49ด่านที่50และกด Ultimate ได้แบบรัวๆครับ Ultimate Booster เดี๋ยวนะด้านหน้าเรามีเพื่อนจอดอยู่ฮะ What เดี๋ยว ลงมาตรงร่องพอดีโอเคมาค่อยๆค่อยๆกระโดดหนึ่งทีค่อยๆโอเคผ่านอยู่ด่านนี้ล่ะ easy หรือเปล่าด่านนี้ก็ easy ครับกด booster ไปหนึ่งรอบสบายมากเลยท่านผู้ชมฮะสรุปแล้วก็คือ map นี้น่าจะเป็น map obby ที่เล่นง่ายที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาใน Roblox ครับ ถอนคำพูดแล้วกันนะ reset car ก่อน <laughs> เดี๋ยวนะไอ้ด่านนี้เนี่ยมันมีความยากอยู่นิดหนึ่งนะเดี๋ยวนะมันง่ายมากเลยอะคูณ2ความเร็วคืออะไรความเร็วแบบคูณ2อีก100 Robux เหรอถึงแม้ว่าผมจะพูดว่า map นี้มันเป็น map สายฟรีนะครับซึ่งมันจริงครับท่านผู้ชมมันสามารถที่จะเล่นแบบสายฟรีได้เลยนะไม่จำเป็นจะต้องมาเสียเงินแบบนี้ด้วยซ้ำนะครับแต่ผมก็เสียเงินเพื่อความสนุกของท่านผู้ชมเลยโอเค reset car อีกรอบหนึ่งด่านที่66ครับผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าด่านสุดท้ายเนี่ยมันจะยากแค่ไหนและเดี๋ยวก่อนด่านนี้โอเคด่าน69เรียบร้อย70เรียบร้อยโอ้โหโหมาอย่างไวครับท่านผู้ชมฮะรู้สึกว่าจะไม่ต้องกดใช้เจ้า booster เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าผมไวมากเดี๋ยวก่อนขอกระโดดรอบหนึ่ง เดี๋ยว ไม่เอานะ <laughs> ผ่านไหมเอ่ย stage ที่ 74ไหมรู้สึกว่าจะผ่านแล้วเหรอโอเคผ่านเรียบร้อยและเอาละล้อวงกลมมันง่ายเกินไปท่านผู้ชมล้ออะไรดีนะเลข2แล้วก็ตัว x คูณ2อ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะนี่มันล้ออะไรเนี่ยโอเค เดี๋ยวนะมันดูไม่ค่อยจะเป็นล้อเท่าไหร่แต่ดูแล้วน่าจะทรงพลังพอสมควรเดี๋ยวนะด้านหน้าเป็นเส้นชัยแต่เดี๋ยวก่อนตรงนี้มีความยากและผมผ่านเลยเหรอเดี๋ยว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 ตะกี้นี้ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นด่านที่ยากที่สุดแล้วนะครับแต่ก็เท่านั้นนะผู้ชมฮะผมผ่านได้อย่างง่ายดายและนี่คือ ด่านที่ 80 เรียบร้อยแล้วนี่คืออะไรอะ lucky block เหรอ lucky block ต้องรออีก2นาทีเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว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 แล้ว lucky block คืออะไรอะเอาล่ะตอนนี้ผมรอให้ Lucky Block มัน cooldown จนหมดนะครับผมอยากจะรู้ว่าจะมีอะไรอยู่ใน Lucky Block ซึ่งตอนนี้เหลือเวลาแค่ประมาณ15วินาทีเท่านั้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าใน Lucky Block จะมีอะไรแต่ถ้าเกิดให้ผมเดา เดาไม่ออกเลยท่านผู้ชมนะเพราะว่าเจ้า map นี้นะครับไม่มีสกุลเงินมันไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วใน Lucky Block จะมีอะไรหรือว่าเป็นถังสีก็คือเราสามารถที่จะได้รับสีแบบฟรีๆอะไรอย่างงี้หรอและ วิเดี๋ยว reset ไปที่เดี๋ยวนะ restart what อะไรอะได้ laser gun ด้วย laser gun คืออะไรเดี๋ยวนะตอนนี้ผมกลับมาที่จุดเริ่มต้นครับและผมได้เจ้า laser gun มาเดี๋ยวนะ what เดี๋ยวท่านผู้ชม <laughs> ผมได้ laser gun มาเหรอ laser gun คืออะไรคือเราสามารถที่จะ PVP กับคนอื่นได้เหรอรู้สึกว่าเจ้า Lucky Block เนี่ยจะทำการเพิ่มความเร็วให้กับผมด้วยท่านผู้ชมฮะเพราะว่าตอนนี้ผมเร็วมากๆคือมันอาจจะเป็นข้อดีนะแต่บางทีผมก็รู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียด้วยเพราะว่ามันไวจนแทบจะไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยแต่สิ่งที่ผมอยากจะรู้นะครับก็คือเจ้า laser gun เนี่ยมันสามารถที่จะยิงคนอื่นได้หรือเปล่าเอาล่ะตอนนี้ผมกำลังโอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> มันไวเกินไปอ่ะกระโดดสักรอบหนึ่งแล้วกันเอาล่ะท่านผู้ชมฮะได้เวลาที่เรานั้นจะทดสอบเจ้า laser gun ครับว่ามันสามารถที่จะทำลายผู้คนได้หรือไม่อาทิเช่นเราจะทดลองกับเจ้าหมอนี่ โอ้เดี๋ยวมันมีกระสุนให้เราเห็นด้วยโอเคโอเคอีกรอบหนึ่งขอแม่นๆขอแม่นๆรอบนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมว่าผมเล็งดีแล้วนะ laser gun โอเคท่านผู้ชมครับผมได้บทสรุปแล้วนะครับนั่นก็คือเจ้า laser gun นะครับมีไว้แค่เท่ๆเฉยๆหรือบางทีเนี่ยผมอาจจะยิงเจ้าหมอนั่นไม่โดนแล้วก็มันไม่สามารถที่จะทำ damage ได้แต่ตะกี้นี้ผมลองโจมตีแบบ แม่นๆดูแล้วอะแต่มันไม่สามารถที่จะทำ damage ได้จริงๆท่านผู้ชมฮะก็เป็นว่าเจ้า map นี้นะครับเป็น map ที่สายฟรีและก็สาย chill มากๆท่านผู้ชมฮะรวมๆแล้วเนี่ยเจ้า map นี้แทบจะไม่มีอะไรเลยแล้วก็เป็น map obby ที่เล่นง่ายมากๆก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นเจ้า map นี้ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ลองกดเข้ามาเล่นกันได้ครับแล้วก็เหมือนเดิมถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฮะอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.